ก็ได้ทานหลากหลายดีครับ เมนูสลัดได้ทานหลากหลายเลย ก็อย่าลืมนะครับเที่ยงแล้ว แซ่บ <laughs> ชวนทุกท่านนะครับ มีเม็ดบัวมีข้าวโพดไปเลยเยอะๆเลยครับ อร่อยครับ หอมกลิ่นงาดำครับ ครับ อันนี้เป็น น้ำสลัดเขาเรียกว่างาดำมั้งนะครับ งาดำ นะครับ ก็อร่อยอยู่นะ ทานกับสลัดก็นานๆทานทีครับ ก็อร่อยน่าจะอร่อยอยู่นะ ราดลงไปเลยนะ แล้วก็มีอะไรอ่ะ มีแครอทมีผัก มีถั่ว มี ซื้อสลัด ที่บ้านมาครับ ก็มาทานด้วยกันเด้อทุกท่าน แล้วก็มีของหวาน อีกหนึ่งอัน น่ากินครับ น่ากิน น่ากินมาก น่ากินมาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ เที่ยงแล้ว เมนูมื้อเที่ยงครับ มาทานด้วยกันนะครับ มาทานด้วยกันเด้อ เม็ดบัว มีข้าวโพดไปเลยเยอะๆเลยครับ อร่อยครับ หอมกลิ่นงาดำครับ <laughs> เมนูลดอ้วนครับ เมนูลดอ้วน ก็เชิญทุกท่าน นะครับ อร่อย อร่อย มื้อเที่ยง นะครับ มาทานด้วยกันครับ ต้องชิมดูก่อนครับ อร่อยไหม พอซื้อมาทานได้ไม่แพง เป็นเมนูที่ ดีต่อสุขภาพ เนาะ ก็มาทานด้วยกันนะครับ มาทานด้วยกัน โดยงาดำครับ น่าทาน น่าทาน ทานอร่อยอร่อย ครับผม อันนี้แหละครับ ทานสลัด <laughs> สลัดงาดำ สลัดงาดำ นะฮะ สลัดงาดำมาเด้อ เม็ดบัว มีข้าวโพดไปเลยเยอะๆเลยครับ อร่อยครับ หอมกลิ่นงาดำครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เที่ยงแล้ว เมนูมื้อเที่ยงครับ มาทานด้วยกันนะครับ มาทานด้วยกันเด้อ ทานอร่อยอร่อย ครับผม ง่ายๆนะฮะ สบายๆนะครับ ก็เมนูลดอ้วนเนาะ ก็เลยทานสลัดนะครับ ซื้อสลัด ที่บ้านมาครับ ก็มาทานด้วยกันเด้อทุกท่าน แล้วก็มีของหวาน อีกหนึ่งอัน ทานอร่อยอร่อย ครับผม ทานกับสลัดก็นานๆทานทีครับก็อร่อยน่าจะอร่อยอยู่นะ ราดลงไปเลยนะ วันนี้เมนูลดอ้วน ทานสลัด สลัดครับสลัด อาหารสำเร็จนะฮะ มาเด้อมาเด้อ มาทานด้วยกันครับ หุ่นจะดีก็ อร่อย ราคาก็ไม่แพงนะ เม็ดบัวมีข้าวโพดไปเลยเยอะๆเลยครับ อร่อยครับ หอมกลิ่นงาดำครับ ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอด น้ำสลัดงาดำงาดำครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอด น้ำสลัดงาดำงาดำ ก็เชิญทุกท่านนะครับตอนนี้เที่ยงแล้วหาอะไรทานกันนะครับ ก็อากาศเย็นๆฝนมันตกนะครับก็ทานง่ายๆแบบนี้ <laughs> เมนูลดอ้วนครับเมนูลดอ้วน ก็เชิญทุกท่านนะพอซื้อมาทานได้ไม่แพง เป็นเมนูที่ ดีต่อสุขภาพ ทานกับสลัดก็นานๆทานทีครับก็อร่อยน่าจะอร่อยอยู่นะ ราดลงไปเลยนะ แค่นี้แหละครับทานสลัด <laughs> สลัดงาดำสลัดงาดำ นะฮะสลัดงาดำมาเด้อ ทานกับสลัดก็นานๆทานทีครับก็อร่อยน่าจะอร่อยอยู่นะ ราดลงไปเลยนะ ซื้อสลัด ที่บ้านมาครับ ก็มาทานด้วยกันเด้อทุกท่าน แล้วก็มีของหวาน อีกหนึ่งอันพอซื้อมาทานได้ไม่แพง เป็นเมนูที่ ดีต่อสุขภาพเมนูมื้อเที่ยง หุ่นหล่อหุ่นสวย สลัด <laughs> สลัด อร่อย อร่อยครับ ทานกับสลัดก็นานๆทานทีครับก็อร่อยน่าจะอร่อยอยู่นะ ราดลงไปเลยนะ ฝรั่งกับแอปเปิ้ล น่ากินครับน่ากินน่ากินมากน่ากินมาก มาเด้อมาเด้อ มาทานด้วยกันครับ หุ่นจะดีก็ครับ อันนี้เป็น น้ำสลัดเขาเรียกว่างาดำมั้งนะครับ งาดำ นะครับ ก็อร่อยอยู่นะ <laughs> เมนูลดอ้วนครับเมนูลดอ้วน ก็เชิญทุกท่าน หอมกลิ่นงาดำมาก มีถั่วด้วยนะ เขาก็มีทั้งไอ้ผลไม้หลายอย่างนะครับนะมีไอ้อะไรมีฝรั่งเนาะมีฝรั่ง มีแอปเปิ้ลนะ ทานอร่อยอร่อย ครับผม เมนูมื้อเที่ยง หุ่นหล่อหุ่นสวย สลัด <laughs> สลัด อร่อย อร่อยครับ นะครับ อร่อยอร่อย มื้อเที่ยง นะครับ มาทานด้วยกันครับ ต้องชิมดูก่อนครับ อร่อยไหมครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอด น้ำสลัดงาดำงาดำเมนูมื้อเที่ยง หุ่นหล่อหุ่นสวย สลัด <laughs> สลัด อร่อย อร่อยครับ ทานกับสลัดก็นานๆทานทีครับ ก็อร่อยน่าจะอร่อยอยู่นะ ราดลงไปเลยนะ น่ากินครับน่ากินน่ากินมากน่ากินมาก ทานกับสลัดก็นานๆทานทีครับ ก็อร่อยน่าจะอร่อยอยู่นะ ราดลงไปเลยนะ ก็เชิญทุกท่านนะครับ ตอนนี้เที่ยงแล้ว หาอะไรทานกันนะครับ ก็อากาศเย็นๆฝนมันตกนะครับ ก็ทานง่ายๆแบบนี้ ก็เชิญทุกท่านนะครับ ตอนนี้เที่ยงแล้ว หาอะไรทานกันนะครับ ก็อากาศเย็นๆฝนมันตกนะครับ ก็ทานง่ายๆแบบนี้ ถ้าเราทานแบบนี้ตลอดรับรองไม่อ้วนนะครับ ไม่อ้วน ก็ได้ทานหลากหลายดีครับ เมนูสลัดได้ทานหลากหลายเลย ก็อย่าลืมนะครับเที่ยงแล้ว ครับ อันนี้เป็น น้ำสลัดเขาเรียกว่างาดำมั้งนะครับ งาดำ นะครับ ก็อร่อยอยู่นะ ครับ อันนี้เป็น น้ำสลัด เขาเรียกว่างาดำมั้งนะครับ งาดำ นะครับ ก็อร่อยอยู่นะ นะ อร่อย ราคาก็ไม่แพงนะ ซื้อสลัด ที่บ้านมาครับ กลับมาทานด้วยกันเด้อทุกท่าน แล้วก็มีของหวาน อีกหนึ่งอันครับ อันนี้เป็น น้ำสลัดเขาเรียกว่างาดำมั้งนะครับ งาดำ นะครับ ก็อร่อยอยู่นะ ทานอร่อยอร่อย ครับผม เม็ดบัวมีข้าวโพดอะไรเยอะๆเลยครับ อร่อยครับ หอมกลิ่นงาดำครับ ดีนะเนี่ย ดีต่อสุขภาพด้วยครับ อย่าลืมนะครับ หามาทานอร่อยนะ อร่อย เขาเรียกว่าเมนูอาหารคลีนเนาะ อาหารคลีน